สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปล่าสุดนะคะ คลิปล่าสุดสาวก็ได้พาลงสวนเก็บผลไม้เก็บพริกมานะคะ พริกที่เก็บมาสาวก็จะเอามาทำน้ำพริกหนุ่มทานค่ะ พอดีสาวมีพริกเขียวอยู่ก็จะเอามาผสมกันแล้วก็ทำน้ำพริกหนุ่มทานนะคะ ก็มาติดเตากันค่ะ คุณพ่อบ้านก็ตัดหญ้าอยู่นะคะ สาวก็จะขอปิดเสียงนะคะ เพราะว่าเสียงดังค่ะ วันนี้สาวจะติดเตาย่างเตาถ่านแบบบ้านเราเลยนะคะ ก็มาติดตามรับชมด้วยกันเลยค่ะ ติดสำหรับย่างพริกแล้วก็หอมกระเทียมเนาะ สำหรับทำน้ำพริกหนุ่มในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ วันนี้จะทำน้ำพริกหนุ่มสิ่งที่จะต้องใช้ก็คือหอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกเขียวหรือพริกหนุ่มค่ะ สาวก็จะเสียบหัวหอมแดงนะคะ ใส่ไม้เสียบลูกชิ้นแล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็จะเอาไปย่างอีกทีค่ะ พอได้พริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงที่เสียบไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เอาไปย่างค่ะ ปกติย่างในบ้านก็ได้นะคะ ย่างในกระทะก็ได้หรือว่าเตาอบก็ได้ค่ะ แต่ว่าสาวอยากทำแบบบ้านๆเรานะคะ เราไม่ได้ใส่ถ่านอันนี้เข้าไปนะคะ นี่เนาะ ก็ใช้ฟืนนะคะ แล้วก็ให้ฟืนเป็นถ่านอีกทีนึง การได้ทำอะไรแบบนี้ก็ฟินไปอีกแบบนะคะ มีความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเราค่ะ ได้ทำอะไรแบบที่เราเคยทำแต่ก่อนนะคะ สาวก็จะย่างจนสุกดีทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จดีกว่าค่ะ และนี่ก็เป็นพริกที่สาวย่างนะคะ แล้วก็หัวหอมกระเทียมนะคะ สาวก็มีพริกที่ซื้อมาที่ย่างไว้เมื่อวันก่อนนะคะ สาวก็จะมาย่างเพิ่มนะคะ มาอุ่นเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพริกที่สาวย่างไว้แล้วในวันที่สาวทำห่อหมกปลาซิวนะคะ ก็จะเอามาอุ่นแล้วก็ย่างรวมกันเนาะ วันนั้นสาวรีบนะคะ เพราะว่าต้องไป ทานอาหารบ้านเพื่อนเนาะ บ้านเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ สวนติดกันนี่แหละค่ะ เขาชวนไปทานอาหาร เดี๋ยวก็จะย่างต่อจนเสร็จนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีทำค่ะ ก็ย่างสุกดีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกที่สาวเก็บจากสวนนะคะ ที่สาวปลูกเองเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพริกที่ซื้อมานะคะ ที่สาวมีเหลืออยู่สาวก็ย่างรวมกันค่ะ ก็จะได้มีพริกเยอะขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวหอมแดงค่ะ กระเทียมค่ะ ทีนี้ก็ไปปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็จะได้มาลงมือทำน้ำพริกกันค่ะ ก็ปอกเปลือกที่เราย่างออกนะคะ เปลือกของพริกของหอมแล้วก็กระเทียมค่ะ ก็ลอกออกให้หมดเลยนะคะ สาวก็ได้ลอกเปลือกพริกที่ย่างออกแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกที่ปลูกเอง ส่วนอันนี้ก็เป็นพริกที่ซื้อมานะคะ เขาจะลูกใหญ่หน่อย ก็จะมีก็จะมีเนื้อเยอะกว่าหน่อยนะคะ อันนี้ก็กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เพราะว่าย่างเตาถ่านก็กลิ่นหอมๆนะคะ อันนี้ก็เป็นหอมแดงนะคะ ที่ปอกเปลือกออกแล้วนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ สาวก็จะมา เอาคั่วพริกออกนะคะ แล้วก็เมล็ดที่อยู่ข้างในออกค่ะ เมล็ดพริกที่อยู่ข้างในนะคะ สาวก็จะเอาออกนะคะ สาวจะแยกเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็เนื้อพริกสาวก็จะฉีกให้เขาเป็นชิ้นบางๆหรือเล็กลงนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นชิ้นใหญ่ๆเวลาเราไปโขลกนะคะ หัวหอมแดงสาวก็จะมาซอยนะคะ จะได้โขลกง่ายขึ้นค่ะ ก็จะซอยทั้งหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ สาวก็จะโขลกกระเทียมแล้วก็หอมแดงก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่พริกลงไปค่ะ เพราะอยากให้กระเทียมแล้วก็หอมแดงเขาละเอียดหน่อยนะคะ ถ้าใส่รวมกันไปเยอะๆพร้อมกันเขาอาจจะเป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่ค่ะ พอได้ตามชอบแล้วนะคะ ก็จะใส่เนื้อเอ่อของพริกหนุ่มลงไปนะคะ ก็ไปโขลกรวมกันให้เข้ากันอีกทีค่ะ ก็โขลกให้ละเอียดตามชอบนะคะ สาวชอบแบบละเอียดเนื้อเนียนๆ สาวก็จะโขลกให้ได้ตามที่สาวชอบนะคะ ทีนี้ก็มาปรุงรสค่ะ สาวก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ สาวก็จะใส่ซีอิ๊วขาวไปสองช้อนนะคะ ก็โขลกผสมรวมกันค่ะ ถ้าใครไม่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ มังสวิรัติก็ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ แต่ว่าสาวใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าสาวไม่ได้เป็นมังสวิรัตินะคะ หรือถ้าใครอยากใส่เกลือใส่ผงปรุงรสก็ใส่ตามชอบนะคะ หรือใครอยากใส่น้ำปลาร้าก็ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ก็มาชิมรสดูนะคะ ว่าได้รสตามชอบแล้วหรือยัง ก็อร่อยแล้วนะคะ ได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ สาวก็จะตักใส่จานหรือใส่ถ้วยเลยนะคะ ทีนี้ก็จะไปแต่งจานกันค่ะ ก็ได้น้ำพริกหนุ่มที่เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งถ้วยนะคะ สาวก็ไปเด็ดใบสะระแหน่มานะคะ แล้วก็หั่นแตงกวาเป็นชิ้นๆไว้แล้วนะคะ แล้วก็ผักสลัดค่ะ ผักที่สาวมีที่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นแคบหมูค่ะ เป็นแคบหมูของเยอรมันที่สาวมีที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเคียงที่ทานร่วมด้วยกับน้ำพริกหนุ่มค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกหนุ่มนี่ ทำทานเองนะคะ ก็ทำทานเรื่อยๆนะคะ น้ำพริกหนุ่ม หาทานไม่ยากแค่ไปซื้อพริกหนุ่มมาแล้วก็มาย่างนะคะ หรือมาคั่วกับในกระทะเนาะย่างกับกระทะก็ได้ค่ะ แต่สาวอยากทำแบบไทยๆนะคะ แบบ original ก็เลย ย่างพริก ย่างหอม ย่างกระเทียมข้างนอกนะคะ แล้วก็ ทำทานเองนะคะ สาวก็ปรุงรสแค่น้ำปลากับซีอิ๊วขาวเนาะ ก็กินกับแตงกวานะคะ แล้วก็ผักสลัดนะคะที่หาได้เนาะ ก็มีแคบหมูนะคะ อันนี้เป็นแคบหมูที่เป็นร้านหรือที่ขายตามห้างของเยอรมันนะคะ นี่เนาะเขาก็จะพองๆหน่อยนะคะ ถ้าแคบหมูทำเองก็จะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ อร่อยกว่านี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ